ดาลี่ลูกกระตาผมแก่แล้วนะเนี่ย
ไหนลองซิมันเหมือนตาจริงยังไงทำให้เพื่อนดูดิ
ครับ นี่ครับ
<laughs> เยลลี่เหนียวติดตาได้เลยนะ
ดาลี่ลูกกระตาผมแก่แล้วนะเนี่ย
ไหนลองซิมันเหมือนตาจริงยังไงทำให้เพื่อนดูดิ
ครับ นี่ครับ
<laughs> เยลลี่เหนียวติดตาได้เลยนะไหนลองทำซิเดี๋ยวมาทำมั่ง นะคะนี่
เอามาใส่ตา
<laughs> ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะเห็น
นี่หนูก็เอาของมากินแล้วนะ
เห็น เห็นแนงบอกว่าเปรี้ยว พอดีเพื่อน น่ากลัวมากเลยอ่ะ
อืม
เป็นไง
อืมไม่ชอบเปรี้ยวอ่ะ
ไหนมามาชิมมั่ง
เปรี้ยวนิดนึงอันนั้นนะอืม
มันกินสีฟ้าเนาะ
หืม เปรี้ยวไหม
อืม นิดหน่อยไหนแลกกัน แลกกัน แลกกัน เดี๋ยวมากินสีเหลืองบ้าง มันต้องใช้กรรไกรตัดนะคะเด็กๆมันไม่ มันอันนี้ไม่ได้
ดูคู่เก็บได้
ไม่รู้มันแกะยังไง ไม่รู้ว่ามันแกะยังไงติดติดติด เลยแนะนำให้แช่เย็นดีกว่าไหม
อืม
แนะนำลองแบบลองแช่เย็นดูนะ
อืมอืม
อืม อืมอืม อืม
ตกแค่ ลื่นอ่ะ
ทำดี ไง ไงทำให้มันหลุดออกมาเนี่ยกินดีๆ ถ้าน้องๆคนไหน อยากกินเหมือนแนงนะ ลองสั่งใน อินเทอร์เน็ตดูนะอันนี้ก็นานอยู่เหมือนกันนะคะเรารอเกือบยี่สิบวันเลย สั่งใน pre-order นะคะ นี่นะ แนงอันนี้เยลลี่อะไร
ดาลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตา อันนี้เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ กี่ลูกก็ไม่รู้อะ
รับนี่
สอง
เอามา
นับก่อนนะ สอง สี่หกแปดสิบสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบสี่ สิบห้าลูกหนึ่งร้อยบาทนะคะ
สี่ห้าลูก
สิบห้าลูกหนึ่งร้อยบาท
อ่า
ค่ะเยลลี่ลูกตาครับ
อืม อืม
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากเหรอ บ๊ายบายเดี๋ยวคราวหน้าเรามีเยลลี่อะไรเดี๋ยวรอติดตามกันด้วยนะครับ
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวครับ <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
หวานเปรี้ยวเปรี้ยว
ดีไหม
ไม่ดีนะเปรี้ยว
<laughs> ไม่ดี บ๊ายบายเน้งบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายครับ